สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 kHz ครับในวันนี้ครับมาติดตามผลของการปฏิบัติงานของสายงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สายงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดรักษาภัยของหน่วยครับพร้อมกับรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 9,000 ลิตร 1 คันด้วยกันในการเข้าไปสนับสนุนในการเติมน้ำในถังประปาสำรองของห้องฟอกไตเทียมของโรงพยาบาลสนามชัยเขตครับเนื่องจากระบบน้ำประปาของโรงพยาบาลชำรุดทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในถังน้ำสำรองการรักษาผู้ป่วยในห้องไตเทียมซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับณโรงพยาบาลสนามชัยเขตตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ มาต่อที่ข่าวของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ดำเนินการขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดความยาว 2,990 เมตรปริมาตรดินขุดไม่น้อยกว่า 34,080 ลูกบาศก์เมตรในงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ครับเพื่อเพิ่มปริมาณในการกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเพิ่มการระบายน้ำเมื่อถึงช่วงของฤดูฝนและเป็นการป้องกันน้ำท่วมครับณบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ 6 โนนไทรทองอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ